ใต้เงาของอุโบสถ
พบกับผม Toze Channel ครับกับช่วงที่สี่ครับของไทยแลนด์แพ็คที่สุดขีดที่จังหวัดจันทบุรีครับกับ
ริมทะเลนะครับ เกาะเขา
กระต่ายเมืองจันทร์นะครับผมถ้าคิดถึงเมืองจันทร์ก็ต้องคิดถึงกระต่ายถูกไหมครับแต่ตอนนี้อยู่ที่วัดปากน้ำแขมหนูครับซึ่งไม่เกี่ยวกับกระต่ายเลยเป็นหนูนะครับ
เกาะเขาแสนสวยนะครับที่นี่ ขึ้นไปชมพระโบสถ์กันก่อนว่าพระนวกายพระประธานองค์ใหญ่
ก็จะอยู่ตรงอำเภอท่าใหม่ครับตำบลปะกาดเงา
ที่ได้จำแรงจำลองมาจาก
นะครับ ก็เป็นโบสถ์สีน้ำเงินครับ
พิษณุโลกนะครับเป็นองค์ใหญ่และจำลองมาหล่อหลอมที่นี่
นี่ครับ สร้างเมื่อพุทธศักราชสองห้าสามสี่
นำพาขึ้นไปไว้บนโบสถ์
นะครับ คือนอกจากจะโบสถ์จะสีน้ำเงินแล้วเนี่ยตรง
ด้านนี้เลยครับไปรับจุด
ตรงนี้ก็สีน้ำเงินนะครับคล้องหรือระฆังนะไม่แน่ใจ ช่วยช่วยบอกผมหน่อยว่าคือฆ้องหรือระฆัง นะ แล้วก็ ตรงนี้ครับเต็นท์ก็สีน้ำเงินหลังคาก็สีน้ำเงิน นะครับ
เราไม่ได้
ตรงนี้ด้านข้างพระพรหมก็ยังสีน้ำเงิน
จำกัดการทำบุญนะไม่ได้จำกัดแต่ท่านจะทำเท่าไหร่ก็ได้
นะครับ คือน้ำเงินเต็มไปหมดเลย นะครับ ถ้าจะเรียกว่าสูสีกับวัดร่องเสือเต้นของเชียงรายเลยทีเดียวแต่ว่าวัดร่องเสือของเชียงรายเขาจะเน้นแบบน้ำเงินแบบทาพื้นน้ำเงินไปเลยอันนี้เขาจะเป็นลายลายขาวๆปนน้ำเงิน ซึ่งมันจะแตกต่าง นะครับรวมถึงโบสถ์สีน้ำเงินที่ใครต่อใครเลือกที่จะมาถ่ายภาพนะครับเก็บไปเป็นที่ระลึก นะครับจุดจุดนี้ก็เช่นเดียวกัน นะ ซึ่งผมเองก็ไม่พลาดหรอกเพราะผมก็จะถ่ายอยู่เหมือนกัน นะครับ <coughs> เนี่ยครับผมกำลังเล็งเฟรมอยู่ เพื่อนๆคงจะเห็น แชะเข้าไปนะครับแล้วก็เท่านั้นไม่พอครับข้างใต้ นะครับ เขาเรียกว่ามีลายอันวิจิตรงดงาม
ใครยังไม่เคย
นะครับซึ่งเต็มไปด้วยสีน้ำเงินกันเลยทีเดียว นะครับมุมไหนตรงไหนก็น้ำเงิน
หรือกระเบื้อง
นะครับข้างใต้ยังน้ำเงินเลยนะ
อันนี้ก็ถือว่า ทำกระเบื้องได้
อืม โอ้โห
กระเบื้อง
คลาสสิกไหมครับ แต่จะมีแบบ วันนี้เอ่อตอนนี้แดดกำลังแรง นะครับแต่เรื่อง
ความคิดเป็น
เรื่องใจสู้เราไม่เป็นรองใครแน่ นะครับเราไม่กลัวอยู่แล้ว นะครับเพราะนานๆเรามาทีหนึ่ง นะครับซึ่งวัดนี้ก็เพื่อนๆคงจะได้เห็นว่า มีพี่น้องประชาชนมา เยี่ยมเยียนหรือมาเที่ยว ในสถานที่อย่างนี้มากันอย่างไม่ขาดสาย นะครับ คนพอคนนั้นไปคนนี้ก็มาคนนั้นมาคนนี้ก็ไป <laughs> นะครับก็วนกันไปวนกันมาอยู่ตรงนี้แหละ นะครับ แต่ เราอย่า เราอย่าเพิ่งท้อ เราอย่าเพิ่งท้อ เราต้องไปให้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะร้อนยังไงก็ต้องไปให้ได้นะครับโบสถ์สีน้ำเงินสร้างเมื่อพุทธศักราชสองห้าสามสี่ เราได้พูดไปแล้ว นะ อย่าอย่า เอื้อนเอ่ยนานกว่านี้อีกเลยร้อนมากๆบอกได้เลยตอนนี้ นะครับเท้าผมร้อนมากๆนะครับเดินไปเดินมาอะไรยังไงนี่ก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงนะเพราะว่าคนเยอะมากๆอาจจะชนกันได้ นะครับอาจจะมีคนไอจามไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วย นะครับผม โอ้ตรงนี้ก็สวยนะ ใช่ แล้วก็ด้านนี้ก็สวยมากๆเช่นเดียวกัน
หนูรัวรัวรัวพี่ไปเลือกเอาอันไหนสวย ขอบคุณมาก
ตรงนี้ก็โอเคเลยนะ
ไปไปถ่ายข้างใน
ต้องค่อยๆเล็งเฟรมกันสักนิดนึงนะครับคนเดินเข้าเดินออกค่อนข้างเยอะ นะครับบางคนเป็นคู่รักมาด้วยกันบางคนมาก็เป็นครอบครัวบางคนมากับทัวร์ บางคนเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้วเที่ยวแทบทุกวันเลยก็มี นะครับ แต่บอกได้เลยว่าความสวยงามนี้ไม่ไม่เป็นรองใครใน ดินแดนสยามแห่งนี้แน่นอน สวยงามมากจริงๆเดินวนดูแล้วเดินวนดูอีกนะครับบอกได้เลยว่ายังไงก็ไม่มีเบื่อแน่นอน นะครับ โอ้โหนี่เราแบบเขาเรียกว่า รอบบริเวณเลยนะนั่นน่ะ นะ ถึง วัดปากน้ำแขมหนูจะมีสีน้ำเงินโบสถ์จะมีสีน้ำเงินแต่บ้านตรงข้ามก็เป็นสีชมพู <laughs> โอ้โหเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ก็ เป็นความชอบส่วนตัว นะครับคือค่อนข้างจะร้อนสักนิดนึง แต่ว่าดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับอยู่นานไม่ได้ครับร้อน นะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่า นะครับ บางคนนี่ การถ่ายรูปอาจจะมีการพิถีพิถันนิดนึงเขาจะเรียกว่าเลนส์เฟรมเน้นๆอาจจะเก็บรายละเอียดมากเป็นพิเศษกว่าคนอื่นๆซะหน่อย นะครับ แล้วก็มาด้านนี้ นะครับผมก็มีพระพุทธรูปนะครับ แต่ว่ากำลังแบบกำลังมีการซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆนะครับยังไงก็ แต่ว่าลายสวยนะลายสวยลายสวย ได้อยู่ได้อยู่ นะครับยังไงก็ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดตรงไหนดีเอาตรงนี้แล้วกัน ในลายนี้เลย โหสวยมาก นะครับ โห เห็นเป็นแบบมันเป็นชั้นเลยสักอย่าง นะสวยงามมากๆยังไงก็ถ้าคุณผู้ชมนะครับมีโอกาสแวะเวียนมาที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็ ถ้ามีเวลาสักนิดอย่าลืมครับที่นี่ครับวัดปากน้ำแขมหนูนะครับอำเภอท่าใหม่ นะครับ ถ้าอำเภออื่นก็ไม่ไม่ใช่อ่ะต้องอำเภอนี้เลยแหละ นะครับ สวยมากจริงๆ นะระยองฮิสั้นจันฮิยาวตราดฮิใหญ่ครับผม โอเค ได้ งั้นปิดไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับโอ้โห ตรงนี้ไม่ไม่ไม่อ่าโอเคได้ทีนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ